จะซาโจจะคุยเรื่องอ่าซาโจต้องถามเฉิมก่อนว่าตอนนี้ บริการของเธอเป็นยังไง
ของหนูหนูก็ว่ายังโอเคค่ะตอนนี้ใช่โอเคค่ะซาโจ
โอเคอยู่ใช่ไหม อ่าหลักการบริการของเฉิมมีอะไรบ้าง
ของหนูละกันนะคะถ้าถ้าลูกค้ามาปุ๊บจะให้น้องยืนข้างหน้าเลยสวัสดีค่ะเชิญค่ะลูกค้ามากี่ท่านคะเบื้องต้นเราจะถามลูกค้าท่านมาสองท่านสามท่านเราก็จะจัดเป็นโต๊ะเล็กให้
อืม อืม
อ่า เราก็จะเอาเมนูบุฟเฟ่ต์ลงเลย
คือเรื่องบริการเนี่ยซาโจก็ชมนะว่าที่ทำทุกวันนี้มันมันโอเคอยู่แต่ว่าอยากจะเสริมเข้าไปอีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าเรื่อง เวลาลูกค้ามาน่ะ เวลาลูกค้าเข้าปุ๊บเนี่ยคนที่อยู่หน้าประตูส่งสัญญาณว่าลูกค้ามาสองท่านสามท่านสี่ท่านคนที่อยู่ตรงนี้ต้อง
ค่ะ
ต้องแจ้งปุ๊บและคนข้างในต้องรับด้วยคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับทุกคนต้องตอบด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะและก็เสียงดังด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้ของเราขาดไปนะ
ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ใช่ไหมแต่ก่อนเรามีแต่ตอนนี้ทำไมขาดไปอ่ะ
มีค่ะ แล้วก็จะปรับปรุงค่ะ
อ่าเธอจะทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำไม่ได้พระเจ้าลงโทษนะ
ค่ะ
ใช่ไหม ตรงนี้ซาโจ้ว่าเพอขาดไปมากเลยไม่ได้ยินเสียงเลยคือไม่รู้ว่าพนักงานจะอยู่ตรงไหนไม่เกี่ยวคือได้ยินเพื่อนหวัดดีค่ะทุกคนที่เก็บโต๊ะเก็บจานอยู่ต้องได้พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะแต่ถ้าลูกค้าออกมีคนนึงบอกว่าขอบคุณค่ะคนที่มองเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะก็ต้อง
ทุกคนก็ต้องบอกว่า
ก็ต้องพูดตามกัน
ใช่
ค่ะ
แล้วมันหายไปไหน
เดี๋ยวหนูจะปรับปรุงนะคะตาโจ
นั่นน่ะดิ
ค่ะ
อย่างอื่นน่ะดีอยู่แล้วยิ้มแย้มแจ่มใสซะโจก็เห็นดีลูกค้าก็ชมมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่านอบน้อมถ่อมตนพูดจากับลูกค้าดีลูกค้าก็ชมแต่เราขาดตรงนี้ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือ ให้ลูกค้าเข้ามา เหมือนย่องเบามา
ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาทุกคนต้องตื่นตัวว่าเออลูกค้ามาแล้วนะสวัสดีค่ะ ลูกค้าออกจากร้านเช็คบิลเราก็ต้องบอกขอบคุณค่ะลูกค้า
ค่ะ
ขอบคุณที่มาใช้บริการอะไรก็ว่ากันไปแต่ส่วนมากก็เน้นคำว่าขอบคุณแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็น ด้วยเสียงที่ดีไม่ใช่ว่าขอบคุณครับอะไรมันมันเหมือนไล่ลูกค้าไงไม่ใช่ก็คือว่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ อาหารโอเคไหม
อาหารโอเคค่ะจาโจ
อาหารซาโจเห็นก็โอเคนะออกไวออกเร็วอะไรดีอยู่
ค่ะ ไวมากเหมือนวันนี้ยิ่งไวโต๊ะจองมาสี่สิบสองท่าน
ใช่ไหม อืมเห็นไหม
ไวมาก
นั่นแหละที่ซาโจอยากจะฝากวันนี้นะ
ค่ะ
อาหารดีอยู่แล้ว ราคาโอเคอยู่แล้วอะไรแล้วการบริการเราก็ต้อง
ค่ะ
มันดีอยู่แล้วแต่เราก็ต้อง
แล้วก็ค่ะก็ก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นขึ้นค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ฝาก ทั้งไฮโซทั้งทองหล่อละ
ได้ค่ะเดี๋ยวก็
ก็ฝากให้เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ได้ค่ะ
นะและซาโจเข้าร้านหวังว่าจะได้ยินเสียงแบบนี้ทุกๆวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่าที่จะบอกแค่นี้แหละ
ค่ะก็จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะตาโจค่ะ
จ้ะไปโอเค thank you
ค่ะ